สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบโมงสี่สิบนาทีเนาะครับ มื้อนี้ผมก็มีกิจกรรมที่สิเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกผักหวานเนาะครับ หลังจากที่ผมได้นำเมล็ดพันธุ์มาเพาะกล้าไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมื้อนี้ก็ มาเบิ่ง ก็รู้สึกว่ามันแตกหักหลายเติบแล้วนะครับ ประมาณจัก เกือบสองข้อมือแล้ว เม็ดผักหวานนี่ผมได้มาจากเพื่อนๆในกลุ่มผู้หนึ่งนะครับ คือคุณพี่ธวัชชัยที่อยู่หนองบัวระเวนะครับ ปกติแล้ว ก็สิเอาลงถุงดำเนาะครับสำหรับ เพาะกล้าแต่ว่าผมสิบ่ลงถุงคือผมสิเอาลง ใน หม่องที่ผมสิปลูกเลยครับ คือผมสิปลูกแซมป่าเนี่ย ป่าที่อยู่ ทางหลังผมเนี่ยป่า เป็นป่าร่วมเนาะครับบ่ว่าสิเป็นไม้ยางนาไม้พะยุงไม้แดงไม้ มอกกานี่ ต้น มะข่าอีหยังหมู่เนี่ยผมปลูกสลับกันอยู่ในป่าแห่งนี้เนื้อที่ก็ประมาณจากสองไร่เนาะครับ คือป่าแห่งนี้ก็สิเฮ็ดให้มันเป็น คล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะครับเวลาเรา ต้องการอาหารหรือต้องการสิ่งใดที่สินำมา เฮ็ดเป็นอาหารของเราเราก็ย่างเข้ามาหาในป่าของเราเนี่ยมันก็สิ เท่ากับว่าเรามีตลาดอยู่ใน นาของเรา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งผักหวานนำกันครับว่าเป็นจั่งใด ประมาณจะ เกือบสองข้อมือแล้วล่ะครับเนี่ย ผมกาได้อาทิตย์หนึ่ง อันนี้เป็นน้ำที่ผมใส่ พวก จุลินทรีย์ นอกกล้วยแล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็สิมีน้ำส้มควันไม้นะครับผสมกันอยู่ในนี้ เป็นการ เลี้ยงรากไปในตัว เมล็ดผักหวานของ พี่ธวัชชัยนี่ถือว่าเป็นเมล็ดผักหวานที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่า น้ำหนักก็ ดีทุกอันเลยเนาะครับ นี่หากมันขดหน่อยหนึ่งก็ได้อยู่ครับจังซี่ถือว่าได้คือกันเอาซุ้มหากยาวๆไปลงก่อน <laughs> ปีนี้เป็นปีที่สามที่ผม ปลูกผักหวานนะครับปีที่แรกนั่นก็บางต้นก็เพียงหัวเข่าแล้ว แต่ว่า ปีที่สองปีที่ผ่านมาบางหัน รู้สึกว่าบ่ทันได้ประสบความสำเร็จปานใดเพราะว่า ต้นต้นตายหลายนะครับต้นยังก็นิดหน่อย ถือว่ากำลังกำลังพอดีเลยเนี่ยครับขันเอาไปลงในหลุมเนาะครับเนาะ การเพาะกล้านี่ก็บ่ บ่เป็นเรื่องยากเนาะครับ ถ้าเฮามีเมล็ดผักหวานมาจั่งซี้เฮาก็ หาเตรียม เป็นพวกกระบะจังของผมผมใส่ยางรถยนต์ยางรถสิบล้อเนี่ย ตัด ตัดล็อกขอบเนี่ยมันออกแล้วผมก็เอา ทรายผสมกับพวกปุ๋ยคอกว่าสิเป็นเศษใบไม้ใบอะไรเนี่ยผมก็เอามาลงลงลงในนี่ รดน้ำให้ชุ่มน้อยหนึ่งแล้วเราก็เอาเม็ดผักหวานนี่มากดกดกด กดบ่ให้มันจมนะครับกดลงประมาณจะครึ่งเม็ด หลังจาก อ๋อ เริ่มแรกเนาะครับผมจะแช่เมล็ดผักหวาน พี่ธวัชชัยเราก็บอกว่าแช่ไว้ประมาณจาก สองชั่วโมง <laughs> แต่ว่า มีหมู่อีกคนหนึ่งก็คือท่านพิเชษนะครับเพิ่นว่าแช่ไว้คืนหนึ่งว่าซั่นเอา เดี๋ยวคำผู้ใดดีเนาะก็เลยจัดการแช่ไว้เลยคืนหนึ่ง <laughs> ปรากฏว่าก็ ก็ได้คือกันนะครับอืมได้คือกัน นี่ฮะก็ยังสั่นก็พอได้อยู่ครับเนี่ยปลูกได้คือกัน ผมแช่ไว้คืนหนึ่งอืมแต่ว่าก็คิดห่วงผักหวานอยู่ย่านมัน ย่านมันไปใน <laughs> ไปในทางบ่แม่นเออทั้งเบิดนี่ สามร้อยสามสิบเม็ดนะครับที่ เพิ่นแถมมาให้ <laughs> สามสิบเม็ด นี่ก็โอเคอยู่นะ ล้อรถสิบล้อนี่ทั้งเบิดนี่ ได้ ลงกาได้ครบพอดีเลย บาง บางเมล็ดนี่ก็กำลังสิแตกกะลาก็มี เอาเมล็ดที่ว่าพร้อมนะครับไปลงก่อน บางอันก็บ่ทันได้มี สูตรนี้ ที่กาในกระบะทรายนี่ ได้สูตรมาจากแม่นะครับแม่ของผมเพิ่นเป็น คนพาเฮ็ด แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปได้สูตรมาแต่ไสแต่ว่าเพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งซี้ก็เลย เฮ็ดตามเพิ่น บอก อืม ยาวงามเลยนี่ กำลังดีเลยครับแต่ว่าพยายามอย่าให้หากมันหักเนาะครับหากมันนี่ มีความสำคัญ ผักหวานถ้าหากมันหักแล้วอาจสิบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ทรายก็เป็นทรายที่ทรายก่อสร้างเฮานี่แหละครับหรือ ถ้าบ่มีเฮาก็หาทรายแดงที่มันอยู่นำ ทางน้ำที่น้ำกัดเซาะลงนะเฮาก็เอาซุมนั้นมาเฮ็ดก็ได้คือกัน ยาวเลย สังเกตเบิ่งว่าอันไหนที่มันมันปกตื้นๆนะครับมันสิมันสิถอดหัก มันสิถอดหักไว้ แต่ว่าอันใดปกเลิกๆยังซื่อๆอยู่ <laughs> ผมว่า ผมสิลง หลุมละ สองต้น ให้มัน ป้องกันถ้าเกิดมันตายอีกก็ยัง ก็มีต้นสำรองไว้เนาะครับเห็นมีต้นสำรองไว้ต้นหนึ่ง ท่านพิเชษที่เพิ่นกล้าไว้เพิ่นว่าเพิ่นเพาะใส่ถุงดำ แล้วก็ เพาะใส่ต้นแดงเนาะครับต้นแดงมันก็เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยสำหรับผักหวานเนาะครับแต่ว่า ผมผมบ่ได้เตรียมพี่เลี้ยงไว้ ก็เสียวลง ในป่านี่เลยอาศัยว่าให้ป่านี่ล่ะเป็นพี่เลี้ยง ตาการงอกนี่ก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ ใหม่ๆเนาะครับเนาะ พันธุ์บ่ได้ ถิ่มไว้โดนไว้นานนี่หยัง ของเพิ่น เป็นป่า ธรรมชาติหรือจังใดนี่แหละที่เห็นเพิ่นลงมาใน เฟซให้หมู่ได้เห็นนะ แต่ว่าของผม <laughs> ของผมเป็นป่าที่เจ้าของ เพิ่งเริ่มต้นเนาะครับเริ่มต้นได้ประมาณจาก สองสามปีนี่แหละก็บ่ทันได้ เป็น ป่าที่สมบูรณ์แบบปานใดดอก ครับโดยทั่วไปแล้วสภาพพื้นที่แถวนี้ก็เป็น ป่าผักหวานอยู่แล้วเนาะครับคือหลังจากที่ มีการปลูกมันปลูกอ้อย ป่าผักหวานก็หายไปเนาะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นการฟื้นฟูเนาะครับ คือเอาผักหวานนี่กลับขึ้นมาอยู่ในถิ่นเดิมของมัน แต่ก่อนนี่มาเลี้ยงควายตามหัวไร่ปลายนาหมู่นี่ก็หาเก็บแต่ผักหวานล่ะครับ ไป ไปแกงปรุงเป็นอาหารเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้ ผักหวานมันหายากกว่าเก่า ถ้าสิไปหาเก็บนำโคกนำป่าคือบ่มีอีกแล้ว <laughs> ก็ แต่ถ้าอยากสิกินนี่ลีกับพุ่นละครับอยู่นำตลาดนัดหนึ่งก็พอได้แกงอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ขายแพงเนาะครับเดี๋ยวนี้ก็กิโลหนึ่งก็ตกประมาณจากสองร้อยบาท ผม มีแนวความคิดว่าผมอยากสิสร้างป่าผักหวานเนาะครับให้เต็มพื้นที่ป่าของผมเนี่ยมื้อนี้ก็ ลงไปแล้วก็เกือบ เกือบสามร้อยแล้วครับ สองร้อยกว่าต้นแต่ว่า มันมีบางส่วนอยู่ที่มันหัวก็แตกกะลาเนาะครับเนาะเดี๋ยว ไว้มื้อหน้าก็จังค่อยมาค่อย เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะครับถ้ามัน แตกหักขึ้นมาก็สิได้นำมาลงดินคือเก่ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ